ฟ้าบฟ้าบกดป๊าบป๊าบโอ้โหเรียบร้อย God mode เรียบร้อยครับผม โอ้ยการที่ stamina ไม่ลดนี่มันดีอย่างนี้นี่เองอะวิ่งมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะลดอะไรเลย
เฮ้ย กูตาย
ตายเหี้ยอะไรไม่ตาย อย่าบอก God mode ขี้โมนะ
อย่างแรกเลยเรา อย่างแรกเลยเรา เราต้องสร้าง อันนี้หลุม Black Hole ใช่ไหม
เออนี่คนรวม black hole
ไปดิ
อื้อหือ
ไอ้เหี้ยนอนได้เปล่าเนี่ย
โอ้โห ได้กูนอนอยู่เนี่ย
กูนอนไม่เห็นได้เลยวะ
นอนได้อยู่นอนได้อยู่เนี่ยเออ ไม่มึงสร้างบ้านแบบปรึบปรึบปรึบจบแล้วนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยมันเป็นตอไม้อย่างงี้นี่
ใช่เปล่า ก็ปกติ
อ๋อ
อา อย่างแรกเลย
โอ้โห
เราจะสร้างไอ้ที่โดดหอ
อ่ะฮะ
จะ ห อา จัดการเอง มันจะเอียงหน่อยนะ
ช่างหัวเอียงเดี๋ยววะ กูช่วยอะปรึบตรึบตรึบตรึบ
ลองกด กดอีกครั้งดิ
เออกดอีค้างอยู่ รือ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  โอ้โหง่าย
อาเดี๋ยว
แล้วเอาแล้วขึ้นไปยังไงอะ
ไม่
ขึ้นทางไหนนี่
อีกอะ อีก ทางนี้ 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 ไม่ แต่อย่างแรกเลยเราต้อง เราต้อง เราต้อง
ทำ
สร้าง
สร้างสิ่งสิ่งนั้นก่อนสร้างสิ่งสิ่งนั้นก่อนแล้วเราจะมีความสุข
เครื่องร่อน ไป
เออ
มึงกดเลย
เออเอาหัวคนมาทำเครื่องร่อนมึงบ้าเปล่ามันไม่จำเป็นเลยเว้ยมันไม่จำเป็นเลย
หางเสือเปล่า? ไม่รู้ว่ะ ไหนดูหน่อยดิ มันอยู่ตรงไหนวะ?
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้าเลยนะ
คือมันจำเป็นด้วยเหรอในการสร้างเครื่องร่อนมึงต้องมีหัวคนด้วยเหรอ
อ๋อเครื่องปืนเครื่องปืน ไม่รู้ครับ ผมถือมาแล้ว
เดี๋ยวก็ถือมาแล้ว
ไป
ไปเลยฮู้
ไม่ เราต้องขึ้นข้างบนจุดสูงสุดก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
มัน มันยังไม่มัน จะได้เป็นตอนจบอีกแบบหนึ่ง แบบที่แล้วเรากดแบบชัตดาวน์เนาะ
ต่อ <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไร
ทำไมไม้กูมันอย่างงี้วะเนี่ย
เออ <laughs> เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โห
คือสมัยก่อนอะเขาใช้ไม้อย่างเงี้ยเสียบกันแทนตะปูอะ เชื่อกูไหม
ไอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นไงไอ้ไอ้เสาเข็มอ่ะไอ้เหล็กในเสาไอ้เหล็กในเสาเข็มอ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเขาเมื่อก่อนเขาใช้ไม้อย่างงี้เว้ย มันจบละ
คือแบบที่แล้วเรากดชัตดาวน์เครื่องไป คราวนี้ก็เลยความรวดเร็วขอลัดนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ shutdown ต้อง activate ดิ
แล้ว ไม่ รอบที่แล้วไง
ฮะ
รอบที่แล้วอะ เมื่อวานน่ะ
อ่า
คลิปที่แล้วหรือเปล่า
คลิปที่แล้วอ่ะ
Trade on สาม
ไปสองหนึ่ง
สอง
ไปฮู
หนึ่ง ไอ้เหี้ย
้
ดึงเลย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  เฮ้ยกูดึงกับหัวเชฟ
เฮ้ยกูครับเฮ้ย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 โอ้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 
ดึงกับหัวด้วย มันบินกับมันบินกับหัวด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเฮีย
งัดหน้าขึ้นงัดหน้าขึ้นงัดหน้าขึ้น โอ้โอ้โอ้ก็กูลงมาแล้ว
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วเฮ้ยเฮียตัวใหญ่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 เอาออกเอาออกยังไงเนี่ย
กด E
กด E ออกเฮ้ยไอ้เคกูกูกด E ออกไม่ได้
กด G กด G กด G
กด G อ๋ออ๋อ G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  เฮ้ย
G กด G เพื่อน กด G
คิดมึงเก่งกล้าสามารถมากกว่าเชี่ยโอ้ โอ้เฮียตัวใหญ่สองตัว อุ้ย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  เชี่ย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  เชี่ยเชี่ย
ตัวแม่งแดงคืออะไรวะ
เอออุ้ยอุ้ย
เจ็บ
มึงเล็ง มึงมึงเล็งเป้ามันมึงเล็งเป้ามัน
ไอ้เหี้ยน้องแม่งบังอ่ะ อ้าวตายแล้วนี่หว่า
อ่า
มันกระทืบเอ้ามันกระทืบมึงเสร็จแล้วมันแล้วมันก็ตายคืออะไรวะ
เออขาไก่เยี่ยมมันนี่
แล้วแล่ไปทำไม
มาอยากใส่ครับรู้สึกว่าใส่แล้วมีพลัง ฟืบ กูได้ยินเสียงเพลงโจโจโยโย่
ยิงไม่พังเลยนะโปรเจคเตอร์แม่งดีจัด มันไปไหนเอาทางนี้
เอาเอาโทษโทษครับ พอดีพี่ลืมไปน้อง นี่เราต้องอ้อมไปตรงนี้ เฮ้ยมึง มึงเก่งเจ๋งมากไหมวะ
เราจะไม่สนตัวลูกเว้ยเราจะไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่พวกนี้กระจอกแล้วพวกนี้กระจอกแล้ว
cutscene เหมือนเดิม
หวัดดีไอ้น้อง
เอ้ยที่จริงกูสแกนการ์ดเปิดประตูเหี้ยนี่ได้เลยนะ
แล้วกูมาเข้า cutscene ทำไมเนี่ย
<laughs> กูไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงวะ
เออเออว่ะถ้าหากถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาทิมมี่ออกมาแล้วเราการ์ดสแลดออกมาเลยดู เราจะ
ก็น่าสิ
น่าจะดีเหมือนกัน
เรามีการ์ดติดตัวกันอยู่แล้ว
ใช่ โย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  แววบอม
มาแล้วแล้ว ตุ้ม
เครื่องบินตกตาย
แล้วก็ชี้หน้ากูด้วยแต่กูตัดนิ้วทิ้งไง
อืม
หยอก
ชี้หน้าเพื่อนกูไอ้สัส ไอ้เด็ก
อะไรเหี้ยเจ็บคอแล้วไอ้เชฟ
มันไอแล้วมันไอแคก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 
เอ๊ะแต่รู้สึกว่าตัวมันใส่ถุงพลาสติกไว้นะ
ใช่เหมือนครอบพลาสติกไว้อะ
ใช่ไหม
หรือว่าเป็นหรือว่าเป็นผิวมัน
มาแล้วขา ขาไม่งอกแล้วเฮีย
กลายเป็นปรสิตเดรัจฉานละ เนี่ยกูโยโย
กูไม่เคยเข้ากูไม่เคยเข้า cutscene เลยอะ
อือ
วิ่งวิ่งเชฟวิ่ง
วิ่งหาเหี้ยอะไรล่ะ
ยิงยิงยิง
อือยิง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหากูมาหากูมาหากู
เฮ้ยมึงทำอะไรอะ ยิงแม่ง
เออ เอาไม่เท่าไหร่อะ
จะตายแล้ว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 
รู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าจะตายดิ เอ้ยมันเจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว อุ้ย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 คอปเตอร์ไม่ไผ่คอปเตอร์ไม่ไผ่ เชี่ย โอ้ <laughs> ตัวตัวแตกตัวแตกตัวแตกเลยอะ
ใครอุ้มกูอุ้มเหรอ
ไป โอ้ยเฉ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 ย
เหี้ยกูดูชิ้นส่วนนะแม่งกระเด็นมาเนี่ยไอ้เหี้ย อี
โหเมื่อวานคือเราแบบ ตีกันแม่งครึ่งชั่วโมงอะตีกันแม่งครึ่งชั่วโมงอะ
อย่างยากอะ
แม่งเอาปืนยิงแบบแปะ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 ตายสัส ไปใส่เข้าไป
มึงเห็นมึงเห็นกูเป็นไงใส่มันเข้าไปแล้วใช่ไหมหรือกูยืนนิ่ง
เออ มึงใส่ไปละแล้วมึงกำลังมองเส้นสาย
ๆอ๋ออ๋ออ๋อ
อ้อ เนี่ย golden key card นี่ golden key card สีทอง
เก็บสิครับตอนแรกกูแต้มให้
อืมการ์ดสแลช
เนี่ยเว้ยลูกออฟเนี่ย มันจะเหมือนลูกออฟในเล็กๆอะที่เราถืออะ
ใช่ ถูกต้อง
อ้าวก็
กด สวัสดีครับ
มึงกูต้องกดด้วยไหม
Press to confirm นี่ไงกด
ดูรูปตัวเอง
นี่ active
อ้าวแล้วกูแล้วกูเดินได้ด้วย
เดินหาเฮียอะไรมึงมากดต่อไอ้เฮีย
เอากดต่ออีกเหรอ
เออมันต้องสองทับสอง มาโอเค กูถือไฟแช็กหาเฮียอะไรเนี่ย <laughs> กูถือไฟแช็กอยู่นี่ อืม หาตัวตายตัวแทน
สามสอง
อ๋อมันอ๋อมันมันมันมีเด็กนี่หว่าเนี่ยเห็นป่ะไอ้โทมัสอายุสี่ปีเควินเก้าปีอะไรเนี่ย
หนึ่ง อืม
เออ
ใช่
โอ้ย อือหื
อือหือ
อ อันนี้คือคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง อ๋อ
มีแต่ก่อนนะ เป็นไฮเทคโนโลยีมาก
อือหือ
หนึ่งปีต่อมา
อ้าวหน้าจอกูดำเลยไม่มีอะไรเลย One year later
เนี่ยวันเยีย